ากมา ไปทางน้ำให้มีผู้ส่งทางเหือ ไปทางเหนือให้มีผู้ถือหาบ ให้มีผู้อาบน้ำให้ถูหลังล้างสวย อวยข้างเหนือและข้างซ้ายให้เจ้าสบายพร้อมสู่อัน คันเจ้าปากน้ำไผ่ให้เขาย่อมือไหว้บ่ว่าน้อยว่าใหญ่บ่าวไผ่เจ้าขุน
ຄຳຜູກແຂນສຳລັບຄົນເດີນທາງໄກ ວ່າດັ່ງນີ້.
ให้กวดหนีให้กวดหนีให้กวดหนีดีกวดเข้าดีกวดเข้าดีกวดเข้าขวัญเจ้ามาอยู่เนื้ออยู่คิงเด้อคันว่าผูกเบื้องซ้ายนั่นก็ให้ขวัญเจ้ามาคันว่าผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้าอยู่ยามเจ้าอยู่ขอให้เจ้านั่นมีไซยามเจ้าไปขอให้เจ้านั่นมีโชคยามเจ้าอยู่อย่าได้มีอันคายามเจ้ามาอย่าได้มีอันคอง ให้เจ้าเมือฮอดพี่ฮอดน้องฮอดบ้านฮอดเมือง อย่าได้มีอันเคืองแนวใดจักอย่างคันแม่นเจ้าคิดต่างก็ให้อยากไปอยากมาไปทางน้ำให้มีผู้ทรงทางเหือ ไปทางเหนือให้มีผู้ถือหาบ ให้มีผู้อาบน้ำให้ถูหลังล้างสวยอวยข้างเหนือและข้างซ้ายให้เจ้าสบายพร้อมสู่อันคันเจ้าปากน้ำไผ่ให้เขาย่อมือไหวบ่ว่าน้อยว่าใหญ่บ่าวไผ่เจ้าขุน ขอให้เป็นจ้างบุญกุศลชาติแล้วขอให้คุณพระแก้วปกปักรักษาคันเจ้าไปนำทางอย่าได้มีผู้ของเกี่ยวคารถคาลาคันเจ้าอยากกินหยังกะบ่อึดพี่น้องไปซื้อมาให้สู่กิน ให้เจ้าปานองค์อินอยู่เทิงสั้นฟ้าขอให้เทพพยดาอินพรหมยู่ทรง ให้มันสมมาตรมุ่งพรคอยคูสุแนว อายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืน กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้คู่สู้คนกลับมาพบมาพ้อกับ Chansouk สาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิม แล้วมื้อนี้ Chansouk เองก็มีคำอวยไซให้พรหรือว่าคำผูกคอต่อแขนนำเอามาเล่าเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังคือเก่าคือเดิมสิมาว่าจังซี่พี่น้องอ่าสิมาว่าจังซี่เนาะพี่น้อง Chansouk เองอ่ะบ่ได้แม่นหมอพรพี่น้องบ่ได้แม่นหมอพรแล้วก็บ่เคยเป็นหมอพรแต่ด้วยความที่ว่า Chansouk เองหั่นชื่นชมแล้วก็ฮักมักในคำอ่าอวยไซให้พรอิหยังต่างๆ หรือว่าบทสูตรขวัญอิหยังต่างๆ แล้วมื้อนี้ Chansouk อยากนำเอามาเล่าเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังคือเก่าคือเดิม ตัวของ Chansouk ตัวของ Chansouk เองเนาะก็เป็นผู้หญิงถ้าว่าผิดพลาดประการใด Chansouk ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนอ่าส่วนหลายเลยเนาะพี่น้องส่วนหลายแล้วบ่ว่าจะเป็นอ่าสูตรขวัญเนาะสูตรขวัญหรือว่าอวยไซให้พรอิหยังต่างๆเนาะส่วนหลายเพิ่นก็จะมีแต่ผู้ชายผู้ชายผู้ที่ว่าเพิ่นได้บวชเรียนเขียนอ่านเนาะเพิ่นก็จะอ่านเพิ่นก็จะอ่าสูตรขวัญเนาะสูตรขวัญฮ้องขวัญเอิ้นขวัญหันว่าซั่นซะแต่ Chansouk เองก็บ่ได้แม่นหมอพรเนาะแล้วก็บ่ได้เป็นหมอพรแต่ด้วยความที่ว่า Chansouk นั้นชื่นชมแล้วก็ฮักมักและอยากเอามาเผยแพร่อยากเอามาเว้าเอามาเล่าเพื่อพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ผู้ใดที่ว่าเพิ่นฮักมักและก็สนใจอยากนำเอาไปปฏิบัตินำเอาไปใช้เนาะไปอวยไชให้พรกันในงานต่างๆ ให้เป็นสิริมงคล Chansouk ก็เลยอยากเอามาเว้าเอามาเผยแพร่เอามาแบ่งปัน เพื่อพ่อแม่พี่น้องป้องปายผู้ใดที่ว่าอยากนำเอาไปใช้นั่นเอง แล้วมื้อนี้ Chansouk เองก็จะมาเว้าเกี่ยวกับคำอ่าผูกแขนหรือว่าคำอวยไชให้พรสำหรับคนอ่าสำหรับคนเนาะที่ว่าจะเดินทางไกลบ่ว่าจะเดินทางไปต่างประเทศบ่เดินทางจากต่างประเทศไปบ้านเฮาหรือว่าเดินทางจากบ้านเฮามาต่างประเทศหรือว่าเดินทางไปทางใต้ทางเหนือไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปอิหยังต่างๆ คือบทนี้สามารถสำหรับคนที่ว่าจะเดินทางว่าซั่นซะอ่าแล้วบทบทนี้เราสามารถใช้ได้ทั้งอวยไชให้พรบ่ว่าจะอวยไชให้พรงานต่างๆ หรือว่าอ่าบ่แม่นบทอวยพรตัวนี้เป็นบทอวยพรเดินทางไกลว่าซั่นซะพี่น้อง แล้วเราจะใช้เว้าอวยพรหรือว่าจะโทรอวยพรหรือว่าจะอัดเสียงโทรเอ่ออัดเสียงอวยพรกันก็ได้เช่นเดียวกันพี่น้อง แล้วบทอวยพรบทนี้เราจะใช้ได้ทั้งผูกแขนเนาะเมื่อเวลาที่ว่ามีพิธีบาสีสู่ขวัญหลังจากที่ว่าสู่ขวัญแล้วสูตรขวัญแล้วว่าซั่นซะพี่น้อง สูตรขวัญแล้ว เวลาสูตรขวัญแล้วแล้วหมอพรเพิ่นก็จะกล่าวไปเว้าไปและและผู้ที่ว่ามาร่วมงานก็ผูกแขนไปหมอพรก็เว้าไปแบบซี้ก็ได้ หรือว่าหมอพรจะใช้ผูกแขนหรือว่าเราคนที่ว่าไปร่วมงานจะผูกข้อต่อแขนก็ได้เช่นเดียวกัน ก็คือบทนี้บทเดียวเนาะพี่น้องใช้ได้หมดเนาะทั้งพ่อตู้แม่ตู้แม่ป้าพ่อลุงเอื้อยอ้ายพ่อแม่ลูกหลานอ่าใช้ได้หมดว่าซั่นซะหมดเดียว บทเดียวนี่ บทเดียวใช้ได้หมดทั้งอ่าพ่อแม่พ่อตู้แม่ตู้อ่าแม่ป้าพ่อลุงเอื้อยอ้ายน้าบ่าวน้าสาวลูกหลาน คือบทเดียวสามารถใช้ได้หมดพี่น้องหนึ่งง่ายและก็สะดวกสบาย แต่ว่าบทนี้จะยาวพี่น้องบทนี้จะยาว แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่อยากเว้าแบบยาวๆก็สามารถย่อหรือว่าคัดจ้อนเข้ามาได้พี่น้อง เพื่อว่าเป็นการสะดวกสบายในการที่จะเว้าจะว่าหรือว่าคนที่ว่าเรียนเว้าเรียนเว้าใหม่ว่าใหม่ว่าซั่นซะถ้าว่ามีความยุ่งยากพี่น้องก็จดใส่เจี้ย ถ้าสมมุติว่าพี่น้องบ่อยากบ่อยากเอายาวเนาะอยากเอาสองสามแถวหรือว่าสี่ห้าแถวจังซี้ก็จดใส่เจี้ยไปเวลาผูกคอต่อแขนแล้วเราก็มาท่องตามนั้น ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะพี่น้อง แล้วบ่เว้าหลายอย่าห่าง ทุกคนก็อยากฟังคำอวยพรแล้วเนาะเตรียมบิกเตรียมสอมาแม่เนาะพี่น้องเตรียมบิกเตรียมสอมาจด แต่ว่าถ้าผู้ใดจดบ่ทันอ่าอยากอ่าอยากได้บทบทนี้เนาะ Chansouk เองก็มีปึ้มเนาะแต่ว่าปึ้มนี่ Chansouk จะบ่ได้มีจำหน่ายตามตลาดหรือว่าตามสถานที่อื่นเนาะอันแล้วบทอวยพรบทนี้มีแต่นำ Chansouk เนาะเพราะว่า Chansouk อ่าอ่าเพราะว่าถ้าผู้ใดสนใจเนาะก็สามารถเขียนหา Chansouk ได้ก็คือ อยู่ในปึ้มนี่ก็จะมีบทอ่าสมบัติสมมาพ่อแม่ สมบัติสมมาผัว แล้วก็อวยไชให้พรงานต่างๆ แต่ว่าจะบ่มีบทสูตรขวัญพี่น้อง แล้วบทที่ว่า Chansouk เว้าไปนี่บทอ่า อ่าบทอ่าอ่าบทอิหยังก็บทอ่านะผูกแขนคนเดินทางไกลนี่ก็มีในปึ้มเช่นเดียวกัน ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็สามารถทักหา Chansouk ได้ทางเพจ หรือว่าฝากอ่าเบอร์ WhatsApp ไว้อยู่ใต้คลิปก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าบ่เห็น Chansouk หรือว่าอ่าบ่เห็นมีคนติดต่อไปแสดงว่า Chansouk อ่าอ่าเขียนหาบ่ได้หรือว่าติดต่อหาบ่ได้ ทุกคนก็ทักหา Chansouk ทางเพจได้เช่นเดียวกัน และบ่เว้าหลายอย่าห่างเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาเว้าคำอวยไซให้พร แล้วคำอวยไซให้พรนี่อ่าเดี๋ยว Chansouk จะมาเว้าอ่าผูกแขนเนาะเอาแปลว่าจังซี่พี่น้อง ถ้าว่าบ่แม่นผูกแขนเนาะถ้าว่าแม่นอวย อันนี้ Chansouk ก็จะมาเว้าละเอียดเนาะอันนี้ Chansouk กะเพื่อผู้ที่ว่าเพิ่นต้องการอยากเอาไปนำใช้เนาะถ้าว่าผู้ใดบ่มักบ่อยากเอาไปนำใช้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะอันนี้ Chansouk ก็จะเว้าเพื่อผู้ที่ว่าเพิ่นต้องการเนาะเพิ่นต้องการและอยากเอาไปนำใช้ให้เป็นสิริมงคลนั่นเอง แล้วถ้าบ่แม่นถ้าบ่แม่นงานผูกแขนเราจะโทรอวยพรหรือว่าจะอวยพรกันซื่อๆเราก็จะมาว่าจั่งซี้พี่น้อง บัดนี้ข้อยจะอวยพรไซให้เจ้านั้นมีไซสิทธิโชคเด้อ เด้อแล้วก็เราก็จะใส่เอื้อยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงน้าบ่าวน้าสาวพ่อตู้แม่ตู้เราก็จะใส่เข้าไปเนาะตัวที่ว่าเรายะวางนะบัดนี้ข้อยจะอวยพรไซให้เจ้านั้นมีไซสิทธิโชคอ่าแม่ป้าจังซี้หรือว่าพ่อลุงจังซี้เราก็ใส่เข้าไปเนาะบัดนี้ข้อยจะอวยพรไซให้เจ้านั้นมีไซสิทธิโชคเด้อยามเจ้าอยู่ขอให้เจ้านั้นมีไซยามเจ้าไปขอให้เจ้านั้นมีโชคยามเจ้าอยู่อย่าได้มีอันคายามเจ้ามาอย่าได้มีอันข้องเฮาก็จะใส่ไปแบบซี้เนาะพี่น้อง แต่ถ้าว่าผูกคอต่อแขน บัดนี้ก็สิเว้าตัวผูกคอต่อแขน ถ้าว่าอวยไซให้พรเท่ากับแบบบัดนี้ข้อยจะอวยพรไซให้ แต่ถ้าผูกแขนเนาะเฮาก็ให้เจ้าของขวัญนั้นให้เจ้าของขวัญนั้นคว่ำมือลง แล้วเฮาก็จะกวดออกหันสามเทื่อเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็จะหงายมือแล้วเฮาก็จะกวดเนาะเฮาจะกวดสิ่งที่ว่าดีๆเข้า แล้วเฮาก็จะกล่าวคำที่เป็นมงคลนั้นเข้าไป แล้วเฮาก็จะผูกแขนให้เจ้าของขวัญ เดี๋ยว Chansouk จะมายกตัวอย่างสำหรับผูกแขนสำหรับคนที่ว่าจะเดินทางไกลว่าซั่นซะ จะมาว่าจังซี่พี่น้อง <laughs> เอาเตรียมให้กวดหนีให้กวดหนีให้กวดหนีหันสามเทื่อแล้วหลังจากเขาก็จะเว้าดีกวดเข้าดีกวดเข้าหันสามเทื่อให้กวดหนีให้กวดหนีให้กวดหนีดีกวดเข้าดีกวดเข้าดีกวดเข้าขวัญเจ้ามาอยู่เนื้ออยู่คิงเด้อคันว่าผูกเบื้องซ้ายนั่นก็ให้ขวัญเจ้ามาคันว่าผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้าอยู่ยามเจ้าอยู่ขอให้เจ้านั่นมีไซยามเจ้าไปขอให้เจ้านั่นมีโชคยามเจ้าอยู่อย่าได้มีอันคายามเจ้ามาอย่าได้มีอันคอง ให้เจ้าเมือฮอดพี่ฮอดน้องฮอดบ้านฮอดเมือง อย่าได้มีอันเครื่องแนวใดจักอย่างคันแม่นเจ้าคิดต่างก็ให้อยากไปอยากมาไปทางน้ำให้มีผู้ทรงทางเหือ ไปทางเหนือให้มีผู้ถือหาบ ให้มีผู้อาบน้ำให้ถูหลังล้างสวยอวยข้างเหนือและข้างซ้ายให้เจ้าสบายพร้อมสู่อันคันเจ้าปากน้ำไผ่ให้เขาย่อมือไว้บ่ว่าน้อยว่าใหญ่บ่าวไผ่เจ้าขุน ขอให้เป็นจ้างบุญกุศลชาติแล้วขอให้คุณพระแก้วปกปักรักษา คันเจ้าไปนำทางอย่าได้มีผู้ข้องเกี่ยวค่ารถค่าลาคันเจ้าอยากกินหยังก็บ่อึดพี่น้องไปซื้อมาให้สู่กิน ให้เจ้าปานองค์อินอยู่เทิงสั้นฟ้าขอให้เทพพยดาอินพรหมยู่ทรง ให้มันสมมาตรมุ่งพรคอยคู่สุแนว อายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืน แล้วคำทางท้ายนี่เฮาสิใส่ว่าอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้อเอื้อยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงหรือว่าเฮาสิใส่ว่าอายุวันโนสุขังพลังเทินจังซี่ก็ได้เช่นเดียวกันคำทางท้ายนี่จะมีอ่าจะมีหลายบทอยู่เนาะที่ว่าเฮาจะเว้าเป็นภาษาธรรมแล้วเฮาก็จะเอาเป็นภาษาแปลใส่จังซี่ก็ได้บ่ว่าจะเป็นบทอวยไซให้พรหรือบทผูกแขนอีหยังต่างๆ พี่น้องคำทางท้ายนี่แล้วแต่ว่าผู้ใดมักแล้วก็สะดวกสบายที่จะเว้าเนาะคำทางท้าย เพิ่นจะใส่ภาษาธรรมไปและเพิ่นก็จะมีภาษาแปลทางหลังเนาะอายุวันโนสุขังพลังเทินหรือว่าโอมอุอะมุมะมุมะโอมอุอะมุมะมุนมามหามุนมังมุนลังโหนตุให้เจ้าขึ้นเจ้าเกินทุกเมื่อทุกยามแด่ก็คานเทินจังซี่ก็ได้เนาะแบบว่าคำทางท้ายนี่แล้วแต่ผู้ใดจะใส่เนาะอ่าแบบมันก็สิมีหลายอันมีหลายบทเนาะภาษาธรรมอะนะก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสะดวกสบายว่าซั่นซะพี่น้อง และเนาะพี่น้องถ้าว่าจันอันใดที่ว่า Chansouk เว้าไปว่าไปเนาะถ้าว่าอันใดที่ว่าผิดพลาดหรือว่าบ่ถูกบ่ต้องเนาะ Chansouk ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะสั้นมาฮอดนี่เนาะ Chansouk เองหวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความสุขและเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องป้องปายบ่หลายก็น้อย ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ก็อย่าลืมแบ่งปันไปให้คนที่ท่านฮักได้รับเบิ่งรับชมนำสำหรับมื้อนี้ Chansouk ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทื่อหน้าสำหรับเทื่อนี้สำบายดี ผัวเมียพร้อมใจ พระเจ้าเพิ่นจะให้พรทรัพย์สินทืนฮอนพาพรไหลมาเทมา เหมือนเนื้อเพิงดง ดงก็อาศัยสัตว์สา ผัวคำเมียคุณคือว่าบ่ปล่อยด่าวาจาอ่อนหวาน เพิ่นว่าฮักกันละนอจนเฒ่า เอากันละนอจนแก่เลี้ยงลำแลละนอลูกเต่าคำหูอันคู่สู่คน พากันอดทนกะจนหังจนมี อีหลีได้คนฟังเอ่ย
ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຕິດຕາມຮັບເບິ່ງຮັບຊົມ.